สวัสดีครับ ช่วงนี้ผมกำลังพูดถึงคำภาษาอังกฤษคือ who W H O ซึ่งมีความหมายว่าใคร ใช้เมื่อถามว่าใครสามารถทำอะไรได้ ส่วนมากจะขึ้นต้นประโยคด้วย who can ครับ who can ตรงนั้นผมขอยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าอยากรู้ว่าใครสามารถควบคุมเครื่องจักรนี้ได้ จะถามว่าอย่างไร ควบคุมคือ control แต่จะใช้ work ในเชิงสแลงก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องจักรก็คือ machine machine อย่าลืมสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าใช้ who can เมื่อถามว่าใครมีความสามารถ โดยถามว่า who can control this machine หรือ who can work this machine ใครสามารถควบคุมเครื่องนี้ได้ who can control this machine หรือ who can work this machine และหากจะถามว่าใครสามารถบอกผมว่าตอนนี้เวลาอะไร ให้ถามว่า who can tell me the time who can tell me the time คือเวลากี่โมงแล้วนะครับ ใครสามารถบอกผมได้ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ Who can speak English here? Who can speak English here? ที่นี่ใครสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ซึ่งท่านต้องตอบว่า I can ผมก็พูดได้ครับ